เรียนรู้ดูจังหวัด สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ สัปดาห์นี้คุณครูโชติจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดนะครับ จังหวัด นักเรียนคนไหนตอบคุณครูได้บ้างครับว่าเราอยู่จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรครับ 1 2 3 จังหวัดอะไรเอ่ย จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วรู้หรือเปล่าว่าคำขวัญจังหวัดสุพรรณบุรี เขากล่าวไว้ว่ายังไง ท่องตามคุณครูนะครับ คำขวัญจังหวัดสุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง ยังไงนะครับ ท่องตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง ปรบมือ ปรบมือให้กับทุกคนเลยนะครับ ที่ท่องตามคุณครูนะครับ ต่อไปนักเรียนรู้หรือเปล่าครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้าง วันนี้คุณครูโชติยกตัวอย่างมาให้กี่อย่างครับ 1 2 3 3 อย่างนั่นเองนะครับ คุณครูโชติยกมาให้ 3 อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลย สถานที่แรกเลยนะครับ คือ บึงฉวาก บึงฉวาก บึงฉวากใครเคยไปบ้างครับ บึงฉวากเป็นสวนสัตว์นั่นเองนะครับ บึงฉวากเป็นสวนสัตว์นะครับ เป็นสวนสัตว์เฉลิมพระเกียรติอีกด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออะไรครับ อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ ลองไปเที่ยวดูนะครับ มีสัตว์เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าสัตว์น้ำนะครับ สัตว์บกเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ยังไงลองไปเที่ยวกันดูนะครับ สถานที่ที่2นะครับ สถานที่ที่2ถ้าเราเข้าไปในเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เข้าไปในตัวเมือง เราจะเห็นเด่นเป็นสง่าเลย นั่นก็คือ มังกรสวรรค์ มังกรสวรรค์นะครับมังกรสวรรค์เนี่ยใครเป็นคนสร้างรู้หรือเปล่า ใครครับ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านบรรหารศิลปะอาชานะครับบรรหารศิลปะอาชาสร้างเอาไว้นะครับเป็นมังกรตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่มากนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ คนจีนนั่นเองนะครับเกี่ยวกับสุพรรณดั้งเดิมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ไปเที่ยวนะครับลองให้ผู้ปกครองพาไปเที่ยวดูหรือไปถ่ายรูปกันดูก็ได้นะครับ 3 สถานที่ที่3คืออะไร ต้องมีคนเคยไปแน่ๆเลยนั่นก็คือวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลโอ้ยมีมานานมากแล้ววัดป่าเลไลใครที่เคยดูเรื่องขุนช้างขุนแผนจะต้องเคยได้ยินคำว่าวัดป่าเลไลนะครับมีมาตั้งแต่ครั้งอดีตนะครับปัจจุบันก็เป็น วัดที่ทุกคนให้ความนับถือนะครับแล้วก็ให้ความศรัทธานะครับมีคนเข้าไปกราบไหว้มีคนเข้าไปท่องเที่ยวกราบไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เลยนะครับกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับอย่าลืมให้ผู้ปกครองพากันไปนะครับพาไปไหว้พระก็ยังดีถ้ามีโอกาสได้เข้าไปในตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เอาละครับท้ายนี้ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ จังหวัดของเรานะครับให้ผู้ปกครองนะครับช่วยอธิบายให้น้องๆฟังด้วยนะครับว่าใบงานที่ผมให้ไป มีวิธีการทำอย่างไรนะครับใบแรกเลยนั่นก็คือการบอกชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอาจจะมีนอกเหนือจากที่ผมพูดนะครับผู้ปกครองให้คำแนะนำด้วยนะครับวาดภาพระบายสีนะครับภาพที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดสุพรรณบุรีรวมถึง ตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างผู้ปกครองให้คำแนะนำกับลูกหลานด้วยนะครับวันนี้คุณครูโชติขอฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ